ไอ้แอลแดกต้มติดงอมแงมจนเกือบตาย เรื่องมันเริ่มจากไอ้กอนเพื่อนซี้ประจำวงข้างเสาไฟฟ้า ไอ้กอนเป็นคนเดียวที่เชื่อว่า ต้มแก้ได้ทุกอย่างตั้งแต่แดดร้อนยันอกหักช่วงแรกๆก็ซดขำๆแก้เหนื่อยจากงาน แต่พอมันชินลิ้นมันซดเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน ต้มที่ว่าก็คือเครื่องดื่มท้องถิ่นชงในหม้อเก่าแบบไม่ผ่าน จี เอ็ม พี กินแล้วคึกคุยลื่นสมาธิพุ่งไอ้กอนคุยโวโอ้อวดอยู่ทุกวง แต่ต้มมันไม่ได้ออร์แกนิกจ๋ามันยัดทั้งน้ำเชื่อมยาแก้ไอคาเฟอีนสีผสมอาหารและมะนาวปลอมน้ำไม่ซ้ำมันยังใช้เสื้อกล้ามเปื้อนขี้ไคลไม่อาบน้ำสามวันมากรองอีกตอนแรกแค่แก้ง่วงตอนนี้ง่วงทั้งชีวิตเลยกินไปนานๆไอ้แอลเลยเริ่มแปลกวันไหนไม่ได้ซดหงุดหงิดยิ่งกว่าหมาโดนแย่งกระดูกวันหนึ่งมันพานยายสาแค่ยายบ่นว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกกินฮะมึงกินแทนน้ำเลยหรือไงไอ้แอลโต้กลับหรือจะให้ไปติดเหล้าดื่มต้มมันคือกิจกรรมของลูกผู้ชายทั้งที่เรื่องจริงมันคืออาการลงแดงของการขาดน้ำตาลและคาเฟอีนมึงให้กูแค่ความสุขไม่กี่ชั่วโมงแต่มึงเอากลับไปทั้งชีวิตเลยนะแล้วต้มมันก็ย้อนสอนไอ้กอนโดนก่อนฟอกไตเพราะว่าไตพังเต็มระบบหมอลั่นกรองไม่ดีไอ้หมูตามไปติดติดความดันสูงเบาหวานขึ้นตาส่วนไอ้แอลนี่นะเริ่มไอเรื้อรังตอนแรกคิดว่าแค่แพ้อากาศแต่พอเริ่มมีเลือดออกติดเสลดมันก็ช็อกหมอตรวจเจอว่าปอดเริ่มพังเพราะว่าสูบบุหรี่หนักตอนเมาต้มแถมต้มมีสารจากยาที่กดอาการไอทำให้มันไม่รู้สึกว่าร่างกายกำลังจะเละนอนโรงพยาบาลสามวันยายสาร้องไห้มันจะขาดใจไอ้แอลลุกขึ้นไม่ไหวกระดูกพรุนจนหมอแซวนี่โรงพยาบาลนั่นไม่ใช่ศูนย์รีไซเคิลแคลเซียมเออออกจากโรงพยาบาลมามันนั่งมองหม้อต้มที่เคยใช้น้ำตาไหลเลิกต้มเถอะนะถ้าไม่อยากเห็นยายเลี้ยงข้าวต้มโรงพยาบาลแทนความสุขระยะสั้นๆบางทีมันแพงกว่าที่คิดเลิกตอนยังทันยังดีกว่ารอให้เตียงในโรงพยาบาลเรียกชื่อคุณนะใครกำลังจะเลิกเม้นหน่อยกูเป็นกำลังใจให้